เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเรียงลำดับข้อมูลใน Excel กันนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ข้อมูลที่ผมมีก็คือตอนนี้ผมมีข้อมูลของนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็จะมีรหัสนักศึกษาชื่อสกุลแล้วก็คะแนนสอบที่ได้นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวคะแนนสอบที่ทำได้เนี่ยมันปนกันไปหมดนะครับ มีมากบ้างน้อยบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีความต้องการที่จะเรียงคะแนนสอบเนี่ยจากมากไปหาน้อย เพราะว่าเราจะเรียงลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงได้บ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆมาคลุมดำช่องที่เพื่อนๆจะต้องการให้มัน เอ่อเรียงลำดับข้อมูลให้เรานะครับ อย่างสมมุติว่าของผมเนี่ยต้องการเรียงลำดับข้อมูล สาม ช่องตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะคลุมดำข้อมูลทั้ง สาม ช่องตรงนี้เลย จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาที่ด้านบนครับ มาตรงที่ข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Word Excel ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเขียนว่า Data นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย กดเข้าไปป๊อปนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม มันจะมีคำว่าเรียงลำดับตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย มันจะมีอยู่คอลัมน์เรียงลำดับแล้วก็ลำดับนะครับ ตรงคอลัมน์เนี่ย keyword สำคัญเลยก็คือเวลาเพื่อนๆคลิกเข้าไปใช่ไหมครับ มันจะมีคอลัมน์ที่เราคลุมดำอยู่ เพื่อนๆจะต้องการใช้คอลัมน์ไหนเป็น main ที่เราจะต้องการเรียงลำดับใช่ไหมครับ อย่างของผมเนี่ย ผมต้องการใช้คอลัมน์ D ก็คือคอลัมน์นี้ นะครับ เป็น main คือใครได้คะแนนมากที่สุดนะครับ เราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้ครับ คอลัมน์เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกไปคอลัมน์ D นะครับ เห็นไหมครับว่าพอเพื่อนๆเลือกไปคอลัมน์ D เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นค่าตัวเลขด้านหลังนะครับ มันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ พอผมเลือกเป็นคอลัมน์ B เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกถึงฮอทันทีเลย นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นกถึงฮอเลย ไม่ต้องตกใจนะครับ คอลัมน์ B เนี่ยค่าของมันเป็นค่าทั่วไปนะครับ แต่ว่าไอ้คอลัมน์ D ตรงนี้เห็นไหมครับ พอผมเลือกเป็นคอลัมน์ D คอลัมน์นี้ครับ ในช่องคอลัมน์ D เนี่ยผมตั้งค่าให้มันเป็นตัวเลข มันก็เลยจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก หรือมากไปหาน้อย รายการมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วมาดูคอลัมน์ C ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นกถึงฮอเหมือนกัน B กับ C เนี่ยขึ้นกถึงฮอเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนที่เราไปตั้งค่าตรงนี้ครับ เห็นไหม หน้าแรกตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นค่าทั่วไป นะครับ หรือข้อความนะครับ ถ้าเราตั้งค่าทั่วไปหรือข้อความเนี่ย มันจะก็จะขึ้นกถึงฮอนะครับ แต่ว่าช่องที่สาม ช่องคอลัมน์ D เพื่อนๆเห็นไหม พอผมมากดตรงช่องคอลัมน์ D ตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นตัวเลข ผมเลือกเป็นค่าตัวเลขนะครับ มันเลยขึ้นเรียงจากมากไปหาน้อยให้นะครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยที่มันไม่เหมือนกันนะครับ อธิบายก่อนจะได้เข้าใจเนาะ อ่ะ กลับไปที่เดิมนะครับ ไปที่ข้อมูลตรงนี้ นะครับ ข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ไปที่เรียงลำดับ นี่ เห็นไหมครับว่าเอาเดี๋ยวก่อนคลุมดำก่อนครับ อย่าลืมคลุมดำเนี่ยเรียงลำดับ ให้เรามาเลือกคอลัมน์ D นะครับ จากนั้น มาตรงนี้ครับด้านหลัง เลือกจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดใช่ไหมครับ เราจะเรียงจากคนที่ได้คะแนนมากอยู่ลำดับที่หนึ่งใช่ไหม เราก็เรียกจากมากไปหาน้อย แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนให้คนที่มีคะแนนมากเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะครับ พร้อมทั้งรหัสนักศึกษาชื่อก็จะเลื่อนตามไปอัตโนมัติเลย นะฮะ ลอง back กลับดูอีกทีนะครับเนี่ยเห็นไหม back ข้างหน้าเห็นไหมครับว่ามันจะเรียงจากคะแนนมากที่สุดไปจนหาไปหาน้อยที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเรียงข้อมูลใน Excel นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนในการไปทำคะแนนหรือว่าไปทำข้อมูลที่ลักษณะคล้ายๆของผมแบบนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปได้เลย หรือว่าอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีความรู้นะครับ ผมจะมาสอนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ